สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็พูดถึงเรื่องช่วงวิกฤตนะครับ ก็อยากจะ บอกท่านผู้ชมนะครับว่า ช่วงวิกฤตของทุเรียนนะครับ การดูแลทุเรียน ก็ตั้งแต่ดอก แล้วก็หางแย้ แล้วก็ไข่นกกระทา แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็ไข่ห่านนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะไม่ว่าเป็นการให้น้ำมาก ช่วงหางแย้ให้น้ำมากแล้วก็จะร่วง นะครับ ให้น้ำน้อยก็ไม่ดี ก็ร่วงเช่นเดียวกัน นะครับ ความพอดีอยู่ที่การ รู้ได้ว่าการให้น้ำ 100% ในสวนเนี่ยเท่าไหร่ การถอยน้ำออกมา 50-25% ในช่วงดอกหอมดอกกำไล หัวกำไล คำว่า 25 หรือ 50 ของเราเนี่ยมันเท่าไหร่ กี่นาทีกันแน่ เพราะว่าแต่ละสวนเนี่ยใช้หัวสปริงเกอร์ก็ไม่เท่ากัน นะครับ เครื่อง ในการขับเคลื่อนหรือเครื่องสูบน้ำนั่นแหละ นะครับ จะเป็นได อะไรยังไงได ปั๊มน้ำยังไงก็แล้วแต่นะครับ การให้น้ำอาจจะแตกต่างกันนะครับ ต้องเช็คให้ได้ว่า 100% ของตัวเองอยู่เท่าไหร่ ถอยน้ำ เขาบอกว่าถอยน้ำ ในช่วงที่ <coughs> ดอกหอม หัวกำไลเท่าไหร่นะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาในการมาเป็นผลนะครับ รวมถึงในช่วงของการผสมพันธุ์ คือเรียกว่าปัดดอกนั่นเอง นะครับ <coughs> หลังจากปัดดอกเสร็จหางแย้ ไม่ เราเพิ่มน้ำขึ้นมาเป็นลำดับจนถึง 100% นะครับ หลังจากที่ขึ้นเกล็ดขึ้นหนาม ก็ว่ากันไป แต่กำลังจะบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ที่เป็นช่วงที่อันตรายและวิกฤต ช่วงหางแย้ก็หนึ่งละที่วิกฤต ฝนตก ติดต่อกัน น้ำเยอะ สลัดหางแย้ทิ้ง ก็เป็นช่วงวิกฤตนะครับ ช่วงไข่นกกระทา ขึ้นเกล็ดขึ้นหนาม ยังไม่ถึงไข่ไก่ ก็เป็นช่วงวิกฤตนะครับ ถ้าสมมติว่า เรื่อง ของยอดออก นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของการ ที่ว่าถ้ายอดเดิน คำว่ายอดเดินก็คือยอดอ่อนมันออกมันปริแล้วก็มัน ออกมานั่นแหละทีนี้ลำดับของการออกยอดเนี่ยนะครับ มันก็เริ่มจากเม็ดข้าวสาร แล้วก็มาปริเตรียมที่จะแตกเป็นใบ เขาเรียกว่าหางปลาทู หลังจากหางปลาทูก็จะเป็นหางดาบ หางดาบหางยังไง อย่างนี้ มีไหมหางดาบให้ดูไหม อย่างนี้ หางดาบก็คือหางที่มันยังไม่บานไม่กลางอะครับ อันนี้คือหางดาบ มีหางปลาทูไหม <laughs> เดี๋ยวนะ นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือหางดาบ มันคล้ายๆดาบไปแหละ <laughs> เขาเรียกหางดาบนะครับ คือมันยังไม่กลางแต่มันเป็นใบออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาหางปลาทูให้ท่านผู้ชมได้รับชมมานะครับ ไม่นะ นะครับท่านผู้ชมครับ หางปลาทูนะครับ มันยังไม่เป็นหางดาบนะครับ มันเป็นคล้ายหางดาบเล็กๆแหละ แต่ว่ามันเพิ่งปริมาประมาณนี้นะครับ หางปลาทูยังเล็กๆอยู่นะครับ ประมาณนี้ หางปลาทูนะครับ หลังจากหางปลาทูแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ยอดใหม่ที่เดินนะครับ ก็จะกางเป็นใบนะครับ ยังเป็นสียอดตองอ่อนนะครับ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าเพสลาดนะครับ กางเสร็จก็เป็นเพสลาดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้แหละ ขณะที่ใบอ่อนเขายังไม่เป็นสีเขียวอะครับ ยังเป็นสียอดตองอย่างเงี้ย เขาสร้างอาหารเองไม่ได้ เขาก็จะต้องดึงอาหารจากกิ่งนี่แหละ มาใช้ เมื่อยอดดึงอาหารเสร็จ ไอ้ลูกที่อยู่ในกิ่งเนี่ย มันก็จะถูกแย่งอาหารเสร็จแล้วมันก็จะถูกสลัดไปนะครับ นั่นหมายความว่าช่วงที่ยังไม่มีเมล็ดข้างใน ก็คือไม่เกิน 60 วันเนี่ย ถึงเป็นเมล็ดก็ยังเป็นเมล็ดแบบอ่อนๆอยู่นะครับ ก็ยังไม่สามารถสู้กับยอดตรงนี้ได้ ก็ยังจะดึงอาหารสู้แข่งกับยอดที่ยังอ่อนเนี่ยไม่ได้ เพราะเขายังสร้างอาหารเองไม่ได้ เขาก็เลยต้องเอาจากใบแก่พวกนี้แหละที่สร้างอาหารดึงมาใช้ ดึงมาใช้จนกว่าเขาจะแก่เป็นสีเขียว อย่างนี้ถึงจะสร้างอาหารได้นะครับ ตรงนี้นะครับนั่นนะครับ หลังจากที่ผมให้ดูแล้วนะครับ ว่าจะเป็นหางปลาทูเป็นยังไง หางดาบเป็นอย่างไร แล้วก็ที่กลางแล้วนะครับ จะเป็นใบเพสลาดนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมพูดถึงเมื่อกี้เรื่องของวิกฤตนะครับ ตอนหางปลาทู ใบเขาก็ยังไม่ได้กินอาหารนะครับ ตอนที่เป็นหางดาบก็ยังไม่กินอาหารมากเริ่มกินละแต่นิดเดียว นะครับแต่ถ้าเขากลางเมื่อไหร่ละนั่นแหละเขาจะกินอาหารละ หมายถึงใบอ่อนนะครับที่เขาสร้างอาหารไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงวิกฤตนอกจากหางแย้ให้น้ำไม่ถูกและจะร่วงได้ฝนตกมาแล้วก็ร่วงได้หรือแม้แต่ตอนดอกบานฝนตกหนักก็ร่วงได้ นะครับมาอีกวิกฤตหนึ่งก็คือไอ้ใบนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการตระเตรียม เพื่อที่จะให้ใบที่มันออกมาเนี่ยคือใบยังไงก็ต้องโดนนะครับ ใบยังไงก็ต้องเจอ ว่ามันจะต้องออก ยอดอ่อน ยอดเดินนั่นแหละนะครับยังไงก็ต้องเจอทีนี้เจอช่วงไหนช่วงที่ลูกขนาดไหน ลูกเกิน60วันหรือไม่เกินแต่ส่วนใหญ่แล้ว เราพูดถึงใบเนี่ยนะครับตั้งแต่ปริ ไปถึง ใบหางดาบเนี่ย ก็ ไม่ใช่ ตั้งแต่ปริจนถึงเพสลาดเนี่ย25วัน นะครับจากเพสลาดไปถึง เป็นใบเขียว อีก35วันก็60ละ หลังจากเขียวเต็มที่เสร็จแล้วสร้างอาหารได้ เก็บสะสมอาหารไปให้กับท้องกิ่งเนี่ย นะครับใช้เวลาอีก30วันก็เป็น90วัน คือยังไงก็ต้องเจอแหละนะครับยอดอ่อนระหว่างที่ลูก ตั้งแต่ออกดอกมาจนถึงไม่เกินไข่ไก่ไข่ห่านเนี่ย ยังไงก็ต้องเจอเพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการแก้ นะครับจุดของมันอยู่ตรงนี้แหละว่าสวนไหนเหลือไม่เหลืออะไรยังไงเนี่ยลูกร่วงบ้างอะไรเงี้ยหางแย้ก็ไม่ว่ากันละ รดน้ำมากยอดยังไม่ออกรดน้ำมากก็ร่วง นะครับขึ้นเกล็ดขึ้นหนามยอดออกมันก็มีสิทธิ์ร่วง ลูกเท่าไข่ไก่ก็ยังมีสิทธิ์ร่วงถ้ายอดเดิน นะครับเมื่อกี้ผมให้ดูละนะครับ3 step เรื่องระยะเวลาผมก็บอกไปละ นะครับ ทีนี้ก็วันนี้อยากจะมานำเสนอนะครับว่า <coughs> สวนมาระทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยได้แก้ปัญหาวิกฤตอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่วันที่7 8 9ฝนตก15 16 17 18 4วัน ฝนก็ตก21 22 23ฝนตก28 29 30ฝนก็ตก28 29นะครับแล้วมาวันที่1 2ก็ตกอีก ก็ตกตลอด สำหรับเดือนมีนากุมภาก็เจอฝนเช่นเดียวกันครับแต่อาจจะไม่ถี่เท่ากับเดือนมีนาเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีอยู่3รุ่นรุ่นที่1ติดดีนะครับลูกโตละตอนนี้เท่าแก้วละไอ้แก้วน้ำละ ลูกเท่าแก้วน้ำนะครับ ก็ รุ่นที่2ก็เท่าไข่ไก่นะครับรุ่นที่3ก็ยังเป็นหางแย้ไหม คือไม่เสร็จละนะครับขึ้นเกล็ดละนะครับ แต่อัตราร่วงก็ยังสามารถที่จะเป็นพวงอยู่นะครับอย่างคลิปคราวที่แล้วที่ผมถ่ายให้ดูนะครับนั่นเจอฝนมาแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อจุดวิกฤตอย่างนี้เนี่ยก็คือ เราเจอใบอ่อนเมื่อใบอ่อนเดินมีการดึงอาหารทำให้อาหารจากท้องกิ่งถูกดึงเข้าไปใช้นะครับแย่งอาหารระหว่างลูกอ่อนที่ไม่เกิน60วัน นะครับอาจจะเป็นขึ้นเกล็ดขึ้นหนาม ไข่นกกระทาไข่ไก่ ไข่ห่านนะครับ เท่าแก้วน้ำก็ยังมีสิทธิ์ร่วงอยู่นะครับถ้ายอดเดินกันเต็มต้น ถ้ายอดไม่เกิน 40% 30-40% อันนี้ไม่อันตรายนะครับอาจจะมีนิดหน่อยเพียงแต่ว่าถ้าเรามีลูกเยอะ ผลของทุเรียนเยอะ มันก็จะแข่งกับการแตกยอดได้ด้วย อันนั้นก็คืออาจจะทำให้ยอดเล็กเดินไม่ได้ไม่มีพลังต่อที่จะไปทำให้เป็นใบใหญ่ นะครับอันนั้นก็ถ้าสมมุติว่ามีผล อยู่ในพุ่มในต้นไม้นั่นนะเยอะ นะครับแต่ทีนี้จุดวิกฤตที่ผมว่าผมกำลังจะพูดถึงวิธีแก้นะครับ ก็ วิธีแก้มีหลายอย่างนะครับบางครั้ง เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเจอ นะครับเราก็ต้องเตรียม ในเรื่องของการเอาง่ายๆสรุปว่าทำอย่างไรให้ยอดออกเนี่ย เล็กและแก่เร็ว นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีการเตรียมตัวล่ะนะครับเพราะเรารู้ว่ามันต้องเจอแน่ๆ นะครับอันดับหนึ่งก็คือจะต้องใส่แมกนีเซียมซัลเฟตไปทุกต้นเลย แมกนีเซียมซัลเฟตไปช่วยให้ ใบเนี่ย สร้างคลอโรฟิลล์นะครับ ก็หมายความว่ามันจะเขียวเร็วนั่นเอง บางคนก็บอกว่าเมื่อเขียวเร็วก็ต้องเรียกว่าแก่เร็วใช่ไหม ก็อาจจะใช่นะครับ ส่วนนี้ นะครับแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับต้นละสักครึ่งกิโลก็ได้นะครับ ครับก็ต้องมีการเตรียมก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ใบเนี่ยแก่เร็ว นะครับด้วยการเติมแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ ก็สังเกตนิดนึงเวลาซื้อแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับมันต้องมีการลงท้ายว่าเฮปตาไฮเดรต เฮปตาไฮเดรตนะครับอันนี้อาจารย์อเนกสอนผมมานะครับอาจารย์อเนกที่จันทบุรีนะครับ ก็ได้ความรู้มากมายสำหรับปีนี้ขอบคุณอาจารย์อเนกด้วยนะครับ ก็ แมกนีเซียมซัลเฟตเฮปตาไฮเดรต ก็เอามาใส่เพื่อทำให้ใบเนี่ยเขียวเร็ว สร้างคลอโรฟิลล์นั่นเอง นะครับทีนี้เมื่อยอดอ่อนออกเยอะ เกิน 40% เกิน 30% อย่างเงี้ยคือหมายความว่าดูแล้วแดงเต็มต้นเลยโอ้โหไม่ไหวละยังไงก็ถ้ามันกลางเสร็จเนี่ยโดนดูดอาหารไปลูกยังไงก็ร่วงทั้งต้นแน่นอน นะครับ ก็มีหลายสวน ตามบ้านตามชาวบ้านที่เขาเคยปลูกทุเรียนนะครับ พอดีมันก็โอเคมันมีโอกาสรอด มันใหญ่โอ้โห20 ปีมาแล้วก็ดอกทุกปีแหละ นะครับ เต็มต้นแต่ก็เหลืออยู่ลูก2ลูกนะครับ นี่คือปัญหาลูกร่วงอันเนื่องจากมีหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่วงตอนหางแยะนะครับ และร่วงตอนดอก ยอดอ่อนเดินนะครับยอดออกนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการบล็อกใบละ ถ้าสมมติว่ายอดมันเดินกันเต็มต้นนะครับ เกิน 40% ขึ้นไป นะครับ วิธีก็คือ นะครับ นอกจากใส่แมกนีเซียมซัลเฟตแล้วนะครับ เพื่อเตรียมทำให้มัน เขียวเร็วแก่เร็วนั่นแหละนะครับ เราก็อาจจะต้องมีการบล็อกใบ สัก2 ครั้งนะครับ นั่นก็คือใช้ปุ๋ยนะครับ สูตร 05234 นะครับ ในอัตรา ผมว่าอัตราเนี่ยแล้วแต่ ความชื้นสัมผัสแล้วแต่อากาศขณะที่ จะพ่นมากกว่านะครับ ผมใส่อยู่ที่700นะครับ700 กรัม 7 ขีดอะนะครับ ต่อ200 ลิตรนะครับ ก็ครั้งแรกก็พ่นไปไม่ได้เติมแมกนะครับ ครั้งที่2ลดลงมาเหลือ500เติมแมกนีเซียมไปด้วย นะครับ ตรงนี้ ก็จะทำให้สามารถบล็อก ยอดอ่อนที่เขาเดินเนี่ย ถ้าเป็นอาจารย์สัญชัยโกศลวัฒนาเขาจะบอกว่าส่งยอด บางคนบอกว่าส่งยอดคืออัดปุ๋ยอัดอะไรไป คือส่งให้มันใหญ่มันโตใช่ไหมไม่ใช่ นะครับ อาจารย์สัญชัยบอกว่าการส่งยอดก็คือการทำให้ยอดเนี่ย มันออกซะ มันกลางซะ แต่มันกลางไม่ใหญ่ ส่งยอดคือทำส่งให้มันกลางและ แก่เร็ว แต่ไม่ใหญ่ นะครับไม่ได้หมายความว่าส่งให้ใหญ่ นะครับ ก็คือส่งยอด ก็ทำให้ในเมื่อมันออกยอดละ มันเป็นหางดาบละ มันจะกลางอยู่ละ ก็ส่งให้มันแก่เร็วซะ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยใส่ไป 05234 ประมาณ 7 ขีดต่อ 200 ลิตรนะครับ แล้วก็ครั้งที่2ครับท่านผู้ชม ห่างกันสัก 5-7 วันก็ 5 วันดีกว่านะครับ ก็ ลดลงมาแล้วก็เติมแมกนีเซียมไปด้วย นะครับ เพื่อ แมกนีเซียมทางใบนะครับ ไม่เหมือนกับแมกนีเซียมซัลเฟตที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นั่นใส่ทางดิน นะครับ ก็เติมแมกนีเซียมไปด้วยครั้งที่2ก็จะทำให้ใบเนี่ยกลางเสร็จแล้วก็แก่เร็วนะครับ ก็ไม่สามารถหรือกินอาหารน้อย นะครับ เมื่อแก่แล้วสีเขียวแล้วก็สร้างอาหารได้นะครับ ไม่ถึงกับแย่งอาหารจากท้องกิ่งแล้วก็ทำให้ลูกร่วง นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยพามาชม นะครับ ว่าที่ผมบล็อกใบไปเป็นอย่างไรนะครับ ก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมบล็อกใบนะครับเขาเรียกว่าบล็อกใบนะครับ เห็นไหมครับ ใบจะออกมาแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็เขียวอย่างเงี้ย ปกติใบขนาดนี้เนี่ยยังเป็นยอดตองอยู่นะครับ เพราะมันต้องโตถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือใบเดิมนะครับท่านผู้ชม ใบเดิมนะครับ ใบใหญ่ๆเนี่ย แต่ใบเนี้ย เห็นไหมครับท่านผู้ชม แก่ละ ใบแค่นี้แก่ละ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกใบ หรือส่งใบอย่างที่อาจารย์สัญชัยเขาว่า ก็ใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นการพัฒนาของการเขียวนะครับ <laughs> คือสร้างคลอโรฟิลล์แล้วก็ใบแก่เร็วอย่างเงี้ย ใบขนาดนี้นะครับ แก่แล้วเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าตอนเนี้ยมันสร้างอาหารได้แล้ว มันไม่ได้อยู่แย่งอาหารจนถึง 25 วันแล้วนะครับ แค่1สัปดาห์นี่ก็ เขียวได้ละ นะครับ แต่ต้องมีแมกนีเซียมซัลเฟตใส่ทางดินนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีการใช้ปุ๋ย 05234 ในการทำให้มัน เล็ก แล้วครั้งที่2ก็ อันนี้พูดถึงพ่นทางใบนะครับ ครั้งที่2ก็ใส่แมกนีเซียมไปด้วย นะครับ มันก็จะทำให้แก่เร็วอย่างนี้นะครับ ได้ทั้งทางดินทางใบบวกกับการบล็อกใบจาก 05234 นะครับ ทีนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ถ้าสมมติว่า ใบกลาง ท่านไม่ได้บล็อกใบนะครับ ท่านผู้ชมไม่ได้บล็อกใบอย่างนี้ ใบกลางละ คือ จากหางปลาทูไอ้หางดาบ เสร็จแล้วมันกลางออกอย่างเงี้ย มันบล็อกไม่ทันแล้วนะครับสำหรับ 05234 นะครับ ถ้าบล็อกต้องบล็อกตอนที่มันเป็นหางปลาทู หรือใบคู่แรก บานครับหมายความว่ายอดอ่อนคู่แรกบานนะครับ ยอดอ่อนคู่แรกอาจจะอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ปลายนี่คือคู่ท้ายนะครับ คู่แรกบานก็แต่ปลายเนี่ยยังเป็นหางปลาทูอยู่ อันนั้นแหละเราถึงจะใช้ 05234 บล็อก นะครับ แต่ว่าถ้าใบกลางแล้วบล็อกไม่ทันครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเมื่อบล็อกไม่ทันเราก็ต้องมีการส่งต่อเหมือนกัน เพื่อให้มันแก่เร็วเขียวเร็วเช่นเดียวกัน นะครับ โดยการใช้ 13046
เริ่มมืดแล้ว
นะครับ 13046ในการส่งให้แก่เร็ว คล้ายๆกับ ทำให้ใบเล็ก และแก่เร็วเช่นเดียวกัน แต่ต้องเป็น 13046 ถ้าบานแล้วนะครับ แต่ทางดินก็ต้องใส่แมกนีเซียมซัลเฟตเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้พยายามอธิบายถึงจุดวิกฤตของลูกร่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหางแย้ไม่ว่าจะเป็นขึ้นน้ำขึ้นไข่นกกระทาไข่ไก่หรือเท่ากับ ไข่ห่าน หรือแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำนี่เมล็ดข้างในออกแล้ว นะครับ เริ่ม เป็นเม็ด ที่ใหญ่ขึ้นละนะครับ แก้วน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น ก็นำเสนอนะครับ เพื่อที่จะว่าบางสวนนะครับ ที่อาจจะไม่เข้าใจ ในเรื่องของการบล็อกใบเป็นยังไงดูยูทูบเขาบอกส่งใบส่งใบเป็นยังไง นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่า จุดวิกฤตอันเดียวเนี่ยคือปีหนึ่งมีออกครั้งหนึ่งนะครับ เจอจุดวิกฤตอย่างนี้ ก็ไม่ได้อะนะครับ มันก็ต้องมีวิธีการทำให้มันรอด นะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตไม่ว่าจะเป็นฝนตกยอดเดินนะครับ จากสวนมาระทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านครับก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สวนมาระทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านในการนำเสนอสิ่งที่ ชาวสวนทุเรียนหรือ หลายๆท่านนะครับ ที่จะปลูกทุเรียนนะครับ จะได้เข้าใจในเรื่องของสรีระของต้นไม้นะครับ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะมีโอกาสนะครับ ในการที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จ ผมก็อาจจะประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ยังไม่ใช่ อาจารย์ยังไม่ใช่กูรูนะครับ เป็นแค่ผู้ที่ ทำมา 3-4 ปีในเรื่องของการดูแลดอกและผลแล้วก็ศึกษา แล้วก็มีอาจารย์ดีอยู่ที่จันทบุรีอาจารย์อเนกนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ไปยังท่านด้วยอาจารย์อเนกนะครับ ก็ยังไงฝากอีกครั้งหนึ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ